ท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่คือรายการช่วยคิดช่วยทำกับกระผมถวิลสุวรรณมณีครับผมยังอยู่กับอาจารย์วิชาทิติประเสริฐนะครับซึ่งท่านข้าราชการบำนาญจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็วันนี้ในฐานะที่ท่านเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเกษตรนะครับสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกร ที่ได้มีการสอบถามมาถึงเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพซึ่ง รายการนี้ก็เคยนำเสนอและก็เล่าให้ท่านได้ฟังกันนะครับสอดคล้องกับอาจารย์วิชาทิติประเสริฐนะได้บอกว่า เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยวันนี้ในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรนะซึ่งก็ 40 ประเทศได้อนุญาตให้ใช้เทคโนโลยี การเกษตรโดยเฉพาะ การนำเข้าเพื่อการบริโภคเนี่ยนะฮะไปทำอาหารไปทำน้ำนมถั่วเหลืองไปทำ อาหารสัตว์จากถั่วเหลืองเนี่ยเป็นจำนวนมาก 40 ประเทศเนี่ยโอเคเป็นที่ยอมรับแล้วก็อนุมัติกันเป็นทางการที่จะนำไปใช้ แล้วเกษตรกรก็ย้อนถามมาว่าและประเทศไทยล่ะ ในเมื่ออนุญาตให้นำเข้ามาเพื่อจะใช้ในการนี้อยู่แล้วนี่นะ แล้วทำไมไม่ปลูกเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นประเทศที่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ซึ่งทำการเกษตรมาเป็นวิถีชีวิตแต่ว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยไม่เร่งรีบในการที่จะอนุญาตให้นำมาปลูกนะแต่ว่าอนุญาตให้นำมาบริโภคเนี่ยเป็นสิ่งที่เกษตรกรข้องใจมากและก็แปลกมากเลยก็วันนี้จะคุยกับใครดีก็เลยต้องคุยกับอาจารย์วิชาทิติประเสริฐเนี่ยในฐานะที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเกษตรอยู่ด้วยนะซึ่งท่านได้รับทราบติดตามเรื่องนี้อยู่ ก็คงจะได้มาคุยให้ท่านได้ฟังแล้วก็ได้มีความเข้าใจและอาจจะสบายใจถ้าหากว่าได้ทราบข่าวดีว่ามันไปถึงไหนแล้วในวันนี้ไปพบกับอาจารย์วิชาทิติประเสริฐครับสวัสดีครับอาจารย์วิชาครับ
สวัสดีครับคุณทวีนและท่านผู้ฟังครับ
กับประเด็นตรงนี้ผมก็คุยกับอาจารย์เพิ่มเติมต่อนะครับอาจารย์ครับตอนนี้เกษตรกรเขาติดตามเรื่องนี้อยู่อยากจะคุยกันอย่างไรบ้างกับเกษตรกรนะฮะบอกอะไรครับ วันนี้เนี่ยเข้าไปจ่อคิวกันอยู่อาจารย์บอกถึงคำว่า เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่ลิบหลีอยู่แสงนั้นขยายผลไปขนาดไหนแล้วครับ
ในความเห็นของผมนะ ผมว่าถ้าผมอยากจะเห็นแสงมันจ้ากว่านี้เนี่ย ถึงแม้ว่ายังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะสว่างโล่ให้ สดใสเนี่ยนะครับ ผมว่าผมอยากจะเห็นร่างพระราชบัญญัตินี้เข้าไปสู่ สภานิติบัญญัติ จะออกมาอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันควรจะเข้าไปสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติถ้าผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกร
ครับ
ผู้ได้รับผลกระทบและมีความต้องการ นะครับ ได้ช่วย เปล่งเสียงหรือเรียกร้องเรื่องเหล่านี้ไปยังรัฐมนตรีเกษตร รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ หรือแม้กระทั่งไปถึงท่านนายกประยุทธ์น่าจะต้องนำ ไปยื่นจดหมายน้อยต่อท่านนายกโดยตรงเลยก็ได้บอกว่าท่านเดือดร้อน ท่านจะปลูกมะละกอแล้วมะละกอในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคใบจุดวงแหวน ปลูกแล้วไม่คุ้มทุนอย่างนี้นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการไม่ได้รับโอกาสในการที่จะใช้นะครับสิ่งที่ได้ผ่านการวิเคราะห์การประเมินมาแล้วปลอดภัยอย่างนี้เป็นช่องทางหนึ่งในความเห็นส่วนตัวผมนะครับส่วนที่สองเนี่ย ผมเห็นความตั้งใจของกระทรวงทรัพย์ และความมุ่งมั่นของท่านรัฐมนตรี โดยเฉพาะท่านดาว์พงษ์เนี่ยท่านสนับสนุนก่อนที่ท่านจะ ย้ายมาอยู่ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากก็คือเราเนี่ยนักวิชาการไทยหรือองค์ความรู้เราเนี่ยถดถอยไป อย่างน้อย 20 ปี เนื่องจากไม่สามารถจะไปศึกษาทดลองวิจัยและ นำผลการศึกษาวิจัยในห้องปฏิบัติการนั้นออกไปใช้ประโยชน์ได้ ยกตัวอย่างนะครับ มะละกอที่เรานำเข้าที่ต้านทาน โรคใบจุดวงแหวนที่เป็นพืชตัดต่อพันธุกรรม นักวิชาการในประเทศไทยเยอะแยะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย ก็สามารถจะศึกษาตัดต่อยีน เข้าไปในมะละกอของเราเองก็ได้ แต่ โอกาสไม่เอื้ออำนวย นะครับรัฐไม่สนับสนุน นักวิชาการเหล่านี้ ก็ไม่มีอะไรจะทำเทคโนโลยีที่ได้เล่าเรียนมาส่งไปเรียนเป็น 200-300 คน ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นั่นคือความสูญเสียที่สำคัญที่สุดคือ เกษตรกร พี่น้องเกษตรกรไม่ได้รับโอกาส ถูกลิดรอนสิทธิ์อันชอบธรรม ที่ควรจะได้รับ จากการใช้ประโยชน์ผมว่านี่คือความไม่ยุติธรรมในสังคมไทย รัฐบาลก็ไปฟังคนเสียง 20-30 คน บอกว่าเป็น NGO แล้วเราก็บอกว่า NGO เขาเสียงดัง เกษตรกรอีกเป็นแสนคน ต้องเช็ดน้ำตา ปลูกมะละกอแล้ว ไม่คุ้มทุนเพราะมันเป็นโรคแต่เกษตรกรพวกนี้ไม่ได้รับ การเหลียวแลจากรัฐบาลเลยนี่คือสิ่งที่มันทดใจสำหรับผมนะ ผมว่ามันหดหู่ครับประเทศนี้ สิทธิเกษตรกรถูกตัดไปถูกละเมิดแต่ไม่มีใครพูดถึง นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวผม แต่ผมเห็นว่ารัฐบาลนี้มีความมุ่งมั่นและผมเข้าใจว่า ถ้ามีความมุ่งมั่นนะครับของนักการเมือง เราไม่ได้ปลดปล่อยนะครับพอกฎหมายเข้าสภาออกมาปุ๊บไม่ใช่ผลิต GMO จะเฮโลเข้ามานะครับหรือใช้ได้เลยมันมีขั้นตอนนะ ต้องทดลองในห้องปฏิบัติการ ในแปลงขนาดเล็กในแปลงขนาดใหญ่ต้องให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมมีการประเมินมีคณะกรรมการ นะครับทุกภาคส่วน และมันรวมไปถึง เรื่องของปลาที่เราไม่ค่อยพูดถึงนะปลาสวยงามเนี่ย
ครับ
อย่างปลาม้าลายเนี่ยที่มีกรณีเนี่ยที่บอกมาขายเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
อืม มูลค่า มูลค่าสูงมากนะ
ครับ
ครับ
มันเป็น GM เหมือนกันครับแล้วก็มีปัญหาว่าประมงก็ไม่มีกฎหมาย
อ่า
นี่คือส่วนหนึ่งนะ
ครับ
เพราะเราพูดแต่เรื่องพืชเนี่ยแต่ว่าเรื่องประมงเรื่องปศุสัตว์นี่ก็มีเยอะแยะที่จะใช้ประโยชน์มานะ
อ่า
แต่ ที่ผมอยากจะเรียนพี่น้องเกษตรกรว่า พี่น้องเกษตรกรเตรียมตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศ ที่เราจะต้องเจอแล้ง กับน้ำท่วมเนี่ยสลับกันเวลาแล้งก็จะแล้งนาน
ครับ
เราจะหาพืชที่ไหนที่มันทนแล้ง
คือเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยสามารถจะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหา
อืม
ถ้าเราไม่สนับสนุนแล้วไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือจะมากลั่นกรองว่ามันดีนะ มันดีอย่างไร มันไม่เป็นอันตรายนะเราก็บอกไม่ได้เราก็ไม่กล้าใช้ เหมือนกับเรากลัว อะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มันมโนขึ้นมาเอง นะครับนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายแต่กฎหมายฉบับนี้ อย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วย ในการกลั่นกรองทำให้เกิดความหวังนะครับ
อืม ครับอาจารย์ครับ อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าถึงเลยนะมันเข้าถึงใจผมเลยนะในฐานะที่เป็นตัวแทนละนะเป็นตัวแทนสะท้อนนะในเรื่องนี้นะเพราะว่า ขณะนี้เนี่ยมะละกอเนี่ยการศึกษาวิจัยเสร็จไปแล้วเพียงยังไม่ไปทดสอบในภาคสนามเท่านั้นนะครับขาดแต่เพียงภาคสนามเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์สะท้อนเนี่ยมันสะท้อนใจนะว่าโอ้โหเนี่ยเกษตรกร800,000 คนเนี่ยเช็ดน้ำตาถูกละเมิดสิทธิ์ โดยที่800,000 คนเนี่ยไปแพ้ NGO แค่เพียงไม่กี่คนอย่างนี้นะครับอาจารย์มันเป็นการสะท้อนใจเหลือเกินว่าโอ้โหนี่เกษตรกรขนาดนี้นี่นะแล้วไป ไม่สามารถที่จะไปสู้กับแรงต้านของกลุ่ม NGO กลุ่มนั้นได้ เอาอาจารย์ขยายตรงนี้นิดหนึ่งครับมันรู้สึกว่ามันสะท้อนจริงๆในเรื่องนี้ครับ
ครับคือถ้าจะขยายความเปรียบเทียบนะ
ครับ
ผังของความจริงเนี่ยไอ้มะละกอ GM ที่เราทดลองอยู่นะไม่ว่าจะเป็นทดลองขึ้นมาเองในประเทศของอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือนักวิชาการหรือนำเข้ามาแล้วมาทดสอบเนี่ยเขาใช้กันอยู่ในหลายประเทศ อย่างเช่นในอเมริกาเนี่ย เขาก็มีพันธุ์มะละกอที่ตัดต่อพันธุกรรม และก็ประเมินความปลอดภัยส่งไปขายญี่ปุ่นได้ ประเทศจีน ก็มีการศึกษาวิจัยและ พัฒนาพันธุ์ได้มะละกอต้านทานโรคใบจุดวงแหวน แล้วก็ใช้ในประเทศเขาได้แต่นั้นเขามีเครื่องมือเขามีกฎหมายเขามีวิธีการมันผ่านทุกขั้นตอน มันชัดเจนนะครับ เขาก็ใช้ของเขาได้ แต่เวลาเราเนี่ยนะครับจะส่งมะละกอไปทั้งที่เขาบริโภคมะละกอ GM แล้วเขาทำมะละกอ GM ครับในประเทศใช้อยู่เนี่ยเขาไม่ให้เราเข้า ถ้ามันเป็น GM เพราะอะไรนะครับท่านผู้ฟังลองคิดช้าๆนะเพราะว่าถ้าเป็นมะละกอบ้านเราเนี่ย จะเป็นมะละกอ GM ไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ย ไม่ผ่าน ไม่มีกระบวนการที่จะ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า มะละกอของเราเนี่ย มันปลอดภัยมันเป็นมะละกอ GM ที่ปลอดภัยผ่านกระบวนการที่ สากลประเทศเขาทำกัน พี่น้องเกษตรกรก็ไม่สามารถจะปลูกมะละกอ GM เพื่อจะส่งไปขายประเทศญี่ปุ่นได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นไม่ให้มะละกอ GM เข้านะครับ มะละกอ GM ที่ส่งไปขายญี่ปุ่นจะต้องผ่านการวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยง แต่กฎหมายเราไม่มีนะครับ นี่คือปัญหาเราแล้วครับ
ครับ
และพี่น้องเกษตรกรเสียโอกาสที่ผมเรียกว่าเสียโอกาสจริงๆไม่ได้ดราม่าหรือไม่ได้นึกขึ้นเองนะครับ มันเป็นความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกร ที่มันไม่มีใครมาคุ้มครองเนี่ย
ครับ
ผมเสียดายที่ผมรับราชการอยู่กระทรวงเกษตรยังไม่สามารถจะ คุ้มครองเกษตรกร รักษาสิทธิของเกษตรกรได้ ซึ่งผมก็หวังว่า รัฐบาลชุดนี้ สภาปฏิรูปเนี่ยควรจะผลักดันเรื่องเหล่านี้และกระทรวงเกษตรเนี่ย ควรจะทำเรื่องเหล่านี้ให้มันชัดเจนนะ เพราะว่านี่คือปัญหาสำคัญสำหรับเราคือความมุ่งมั่นของ นักการเมือง ผมไม่ทราบว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นนักการเมืองเปล่าแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีแล้วมันถือว่าเป็นนักการเมืองนะครับ
ครับ ครับ ก็อยู่ในฝั่งการเมืองนั่นแหละนะฮะ
ครับผม
ซึ่งก็อย่างไรก็ตามอาจารย์สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้นะฮะถ้าหากว่า ให้อาจารย์ วิเคราะห์นะว่าวันนี้เนี่ยนักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์เกษตรของเราเนี่ยนักเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ย300กว่าคนด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าไปเรียนทุนรัฐบาลกลับมาก็ไม่สามารถที่จะนำมาทำให้บรรลุเป้าหมายได้มาติดอยู่ที่นี่แหละที่จะออกทดสอบภาคสนามเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำได้ในเวลานี้เนี่ยนะซึ่งก็ เป็นสิ่งที่น่าจะฟังแต่ว่ามาแพ้ภัยของคนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าองค์กรพัฒนาเอกชนนี่แหละที่เราเรียกภาษาอังกฤษคำย่อว่า NGO เนี่ยนะซึ่งไม่กี่คนเอง 20-30 คนไม่ถึงมั้งนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะมีเสียงดังกว่านักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ที่ไปเรียนมาเป็นด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ซึ่งสามารถจะเสียงดังกว่านะ ในฐานะอาจารย์เห็นอย่างนี้มุมของตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะสู้ทางกฎหมายใช่หรือเปล่าแล้วก็พรบตรงนี้มันจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมเพราะว่ากลุ่มนี้เขาก็เรียกร้องให้มีพรบด้วย แต่ทำไมพอจะให้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดยากเหลือเกินอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ สุดท้ายให้ผมหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วก็
ครับ
สิ่งที่สะท้อนตรงนี้นะผมก็ยังนึกถึงไอ้เกษตรกร800,000 คนเช็ดน้ำตานี่แหละที่ถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ยนะใครจะช่วยเขาได้ครับอาจารย์
ในความเห็นของผมเนี่ย ผมว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ NGO ถาม แล้วก็ยกขึ้นมา เอาที่เป็นข่าวเมื่อสัก2 เดือนเนี่ยนะครับที่สปช.เนี่ย ที่ว่าสมาชิกสปช.บางท่านยกขึ้นมาถามคำถามของเขาที่เป็นคำถามที่มันเป็นคำถามที่มโนนะส่วนมากพูดกันไปตรงๆนะหรือไม่เป็นคำถามที่มันจะต้องมีการพิสูจน์ไงมันต้องมีกฎหมายออกมามันถึงจะตอบคำถามเหล่านั้นได้ ถ้าหากว่าไม่มีเครื่องมือ ขึ้นมาวิเคราะห์และประเมิน มันก็ตอบคำถามไม่ได้ในบางคำถามอย่างเช่นเขาบอกว่า จะต้องชดใช้ค่าเสียหายจะต้องประเมินความเสียหายประเมินได้อย่างไร เพราะในกฎหมายเนี่ยมันเขียนไว้นะครับมันไม่ได้เขียนวิธีการดำเนินการในขั้นตอนรายละเอียดยิบแต่มันบอกว่า มันต้องมีการประเมินวิเคราะห์ ผลกระทบไม่ตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่ใช่ชุดเดียวนะมี2 ชุด หรือไม่ก็ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นพิสูจน์ได้ว่าเกิดจาก ผลของ พืชตัดต่อพันธุกรรมต้องชดใช้ความเสียหาย ความเสียหายเหล่านี้มันยังไม่เกิด แต่กฎหมายมีไว้แล้วถ้ามันเกิดจะทำอย่างไร
อืม
ไอ้เนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันแต่ว่าผมอยากเรียนพี่น้องเกษตรกรนะ ถ้ากฎหมายนี้ผ่านนะมันไม่ใช่ทำได้ในปีครึ่งปีนะ กฎหมายก็ใช้เวลาเป็นปีๆนะ2 ปีที่จะออกกฎแล้วกฎหมายลูกตั้งกรรมการอีกยาวนะแต่ อย่างน้อยที่สุดมันชัดเจนนะส่วนเรื่องความหวัง ผมก็ยังหวังนะครับ เพราะว่าผมคลุกคลีเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2537 ตอนนี้
โอ้ ครับ
21 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ ผมเสียดายอย่างที่ผมเรียนอ่ะวันนี้นะครับ ประเทศเราเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีการศึกษาเรื่องกล้วยไม้ โดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลหวายที่ไปปรับ เปลี่ยนยีนมานะสลับยีนหัวท้ายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรใหม่นะ แล้วทำให้มันบานทน
อืม
เวลาตัดดอกแล้วไปขายต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันจะมีราคา ไอ้นี่คือโอกาสที่เราจะแข่งขันกับเขานะนำหน้าเขา
อันนี้ก็ทดลองสำเร็จแล้วทดลองสำเร็จแล้วเหมือนกันเหลือภาคสนามเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับอย่างเงี้ยเป็นโอกาส
อืม ยังไม่ได้ใช้ ครับ
เราแล้วอย่างคาร์เนชั่นสีม่วงมาเลเซียเนี่ยมันตัดต่อพันธุกรรมมันขายแล้ว
ขายแล้ว
แล้วเราต้องนำเข้าคาร์เนชั่นสีม่วงซึ่งไม่มีที่อื่น
ครับ
โลกนี้จากมาเลเซียนู้
อืม
เรามันขายที่หน้า
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจนี่ประเทศบังคลาเทศมันปลูกมะเขือม่วงนะ
ครับ
ให้ประชาชนบริโภค
แม้มันมีความจริงอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ที่ผมได้ทำข่าวมาตอนนั้นนะ
ครับ
อาจารย์ก็อยู่ ในโครงการนี้เหมือนกันแต่ดูแลไอ้พรบร่างพรบนี้ก็เห็นอยู่นะก็ปรากฏว่า ในสภาเนี่ยฮะรัฐบาล นานแล้ว <laughs> หลายรัฐบาลมาแล้วมั้งนะที่บอกว่าเมื่อเรื่องมันเรียกว่าจะบรรลุเป้าหมายแล้วเห็นปลายอุโมงค์ในแสงสว่างแล้วแต่มีคนค้านคนเดียวเท่านั้นแหละนะเรื่องมันหยุดไปหมดเลยอาจารย์นี่แหละความหวังตรงนี้อาจารย์สรุปท้ายให้ผมหน่อยครับ นาทีสุดท้ายประเด็นตรงนี้เรากำลังจะก้าวไปเพื่อให้บรรลุ เรียกว่าเกษตรกรอาจจะ มีความหวังบ้าง <laughs> นะวันนี้เชิญอาจารย์ครับ
ผมหวังสุดท้ายคือท่านประยุทธ์จะเคาะท่านประวิตรเนี่ยเห็นชอบด้วยแล้วเพราะว่าท่านประวิตรเนี่ย มีบัญชาเป็นหนังสือลงมาในการประชุมกช.ผมเห็นหนังสือ
ครับ
เห็นชอบให้นำเสนอครม.นะครับในครม.เนี่ย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย น่าจะมีใคร ที่น่าจะพูดให้ท่านได้ฟังบ้างหรือท่านคงจะทราบเรื่อง
ครับ
ว่าช่วยเช็ดน้ำตาให้กับพี่น้องเกษตรกร มันปลูกมะละกอและช่วยขยายโอกาส ให้พี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกข้าวโพดทนแล้งที่ไม่มีโอกาสหรือข้าวโพด นะครับที่ต้านทานยาฆ่าแมลงที่เราจะ ต้านทานยากำจัดวัชพืช เพื่อจะ ลดการใช้วัชพืช ใช้ยาฆ่าหญ้าลงไป นะครับหรือว่า เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับกล้วยไม้เนี่ยเราสร้างโอกาสเรามีองค์ความรู้เยอะแต่องค์ความรู้นั้นไม่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ
อะไรที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ตามหลักธรรมชาติของ สิ่งมีชีวิตมันก็จะหดหายไป แล้วเราก็จะอยู่แถวหลัง เวียดนามปลูกแล้วข้าวโพด นะครับ เพื่อจะ ป้องกันกำจัดหนอน ฟิลิปปินส์ก็ปลูกแล้ว
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะต้านทานไม่ให้มะละกอไม่ให้ข้าวโพด นะครับจากเวียดนามเนี่ยมัน ผ่านเข้ามาเขมรป้องกันได้ยังไงเพราะชายแดนมันนิดเดียว
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเสียดายแต่ผมหวัง โดยความเห็นและความรู้สึกส่วนตัวผมคือว่า มันอยู่ที่คณะรัฐมนตรีต้องกล้าหาญแต่ถ้าไม่ผ่านคณะรัฐมนตรีชุดนี้ไปสู่สนช.ผมว่าประเทศไทย ก็เตรียมไปอยู่แถวสุดท้ายหรือคนสุดท้ายของอาเซียนคือลำดับที่ 10ในเรื่องความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี
ครับ
นะครับและการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเราจะต้องซื้อเขากินตลอดไปอย่างนั้นหรือ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรจะถูกข่มเหงรังแกไม่ให้ใช้สิ่งที่ตัวเองควรจะได้ใช้และได้ประโยชน์ อย่างนั้นหรือ ใครจะเป็นคนเช็ดน้ำตาให้พี่น้องเกษตรกร ที่รอวันที่จะได้รับสิ่งที่ตัวเองสมควรจะได้รับโดยไม่เบียดบังคนอื่นไม่ได้ทำความเสียหายให้กับประเทศชาติ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมหวังครับ
ครับอาจารย์ครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วิชาอย่างยิ่งทีเดียวอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับนี่คืออาจารย์วิชาทิติประเสริฐนะครับซึ่งมาบอกให้เราได้ฟังกันแล้วก็มีความหวังสุดท้ายที่ ผู้คนที่จะเช็ดน้ำตาให้กับเกษตรกรได้นั้นก็คือรัฐบาลชุดนี้ ครับต้องขอขอบพระคุณทุกสายขอบพระคุณจดหมายทุกฉบับที่เขียนจดหมายเข้าสู่รายการนี้กระผมถวิลสุวรรณมณีดำเนินรายการต้องลาท่านกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้เช่นเดียวกันสวัสดีครับ